ที่ผมยกน้องขึ้นมาจากน้ำ เอามาขึ้นบอร์ด
ครับ
จากบอร์ดเอาขึ้นไปที่ท่าน้ำ ยกขึ้นมาปุ๊บเลือดก็ไหลพับพับพับ
ครับ
คือไหลออกมาจากปาก
ครับตอนนี้คราบเลือดที่บอกเจอบนเรือพี่ที่บอกบนท้ายเรือที่มีติดคราบเรือตรงนั้นเราตอนเราไปเห็นตรงที่เรือเราเห็นคราบเลือดอะไรมั้งไหมพี่
เราไม่ได้ไปท้ายเรือ
อืมเราเห็นเห็นที่คราบเลือดที่เรือมั้งไหมพี่
ผมไม่ได้ขึ้นเรือที่เขา ที่เขาอยู่กัน
ครับ
ผมมาเอาน้องจากน้ำเนี่ยที่น้องคว่ำหน้าอยู่เนี่ยขึ้นมาบนบอร์ดแล้วก็ลากเอาเจ็ตสกีลากน้องขึ้นไปบนบอร์ด
อืม ครับ
แต่ระหว่างที่ยกน้องขึ้นมาเนี่ยคว่ำหน้าเลือดก็ไหลออกจากปากอยู่แล้ว
ครับ
แต่ตรงแผลตรงโคนขาก็จะมีซึมๆอยู่
ครับ
จะมีซึมๆอยู่
ครับ
แต่เลือดที่ออกมาหนักก็คือในปากช่วงปากที่เลือดน้องออกมา
ทีนี้พยานหลักฐานมันเขาบอกว่ามีพยานบางคนปรากฏว่ามันไปเจออยู่ที่ที่เรืออยากจะถามเจ้าหน้าที่พี่เคยสอบถามเจ้าหน้าที่ที่กู้ภัยที่ไปช่วยวันแรกเห็นที่คราบเรือที่เรือบ้างไหมอะไรเงี้ยมีมีมีตรงนี้ไหมพี่
มันไม่มีมันเอาไปล้างแล้วก็คืนนั้นเอาเรือไป
อืม
คืนนั้นมันเอาเรือไปตำรวจเขาไม่ได้เอาเรือไว้นี่ถ้าตำรวจเอาเรือไว้เนี่ยเราสามารถจะเจอหลักฐานเยอะแยะมากมาย
อืม
แต่ตำรวจให้เอาเรือกลับ
ครับ
เอาเรือกลับไปก็จบเท่านั้นเอง
แสดงว่าตอนนั้นเจ้าหน้าที่เรายังไม่เห็นเลย
ไม่มีใครเห็นฮะเพราะไม่เห็นเรือไม่เห็นเรือด้วยทั้งแค่มาบอกว่า
อืม
มีคนตกไปในน้ำรอกู้ภัยนานแล้วเนี่ยกู้ภัยทำไมไม่มาสักที
อืม
แล้วเราจะเอาเรือที่ไหนเราจะไปลงเรือเขาที่ไหนอะ
ในมุมมองของของพี่ไทด์เขาลักษณะเหมือนว่าน่าจะมีคราบเลือดจะอาจจะเอาไปล้างแล้วอ่ะพี่
ถูกต้องเขาต้องทำลายทุกอย่างมันมันมันผิดตั้งแต่ตำรวจปล่อยให้เรือกลับไปแล้ว
อืม
เรือมันของกลางเรือมันทำให้จุด คนตกแล้วก็เสียชีวิต
แสดงพี่ไทด์เชื่อว่าน่าจะมีคราบติดเลยติดคราบเลือดติดเลย
มีแน่นอนเขาต้องเอาไปล้างเอาไปทำทำความสะอาดเอาไปสกรีนทุกอย่าง
อืม
โหเด็กปหนึ่งก็ตอบได้
ครับแล้วก็แล้วตอนนี้เกิดรู้ว่าพี่ไทด์ถ้าเป็นพยานอะไรอย่างเงี้ยเรียกเป็นพยานพี่ไทด์จะพร้อมเป็นพยานไหมครับ
พร้อมผมพร้อมเสมอนะสิ่งที่ผมเห็นนะผมจะพูดในสิ่งที่ผมเห็นแต่ผมไม่วิพากษ์วิจารณ์หรือว่าให้ข้อคิดเห็นใดๆทั้งสิ้น ผมบอกเอ่อมี ดี เอส ไอ หน่วย ดี เอส ไอ โทรมาหาผม จะให้ผมเป็นพยานจะให้ไปให้ผมไม่ได้เป็นพยานให้ผมเนี่ยไปให้ปากคำเกี่ยวกับที่ผมเจอน้องแตงโมครั้งแรก แล้วบาดแผลในร่างกายเป็นยังไงบ้างมีส่วนไหนบ้างอะไรบ้างผมจำได้หมดทุกบาดแผลของน้องเพราะผมเองเป็นคนพลิก พลิกตัวน้องและให้ ทางพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเขาถ่ายรูปน้องแผลตรงนี้แผลตรงนั้นนั้นตรงนี้นี่นี่นี่ แล้วผมก็เห็นที่บอกมันเป็นดราม่าของผมที่ว่าฟันฟันหักกับฟันไม่หัก
ครับ ครับ
แล้วผมถามทุกคนว่าแล้วคุณไปเจอน้องจริงๆแล้วคุณเอามือเข้าไปลูบฟันดูไหม ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นแต่ก็มีเป็นเหมือนกับภาพถ่ายออกมา
ครับ ครับ
เขาบอกยังไงโอเคในสิ่งที่ผมเห็นนั่นคือ มันมีคราบเลือดมันมีขี้โคลนอยู่ในปากน้อง
ครับ
แต่สิ่งที่ผมเห็นผมอยู่ตรงหน้าน้องเนี่ย ฟันมันหักผมเห็นฟันหัก
ครับ
แต่ทางนิติวิทยาศาสตร์
บอกไม่มี
บอกฟันไม่หัก แต่เขาไปถ่ายภาพเอาเหมือนกับว่าเป็น ไปเอ็กซเรย์ฟันอะไรมาเรียงอยู่ครบอะไรแต่แต่ไม่ไม่รู้ไข่เราก็ไม่รู้
คือคือไม่ตรงกับที่เราเห็น
ใช่ถูกต้องผมก็ไม่ได้ไปเถียงอะไรเขาไม่หักก็คือไม่หัก
ครับ
แต่ถ้าเกิดใครมาถามผมทุกวันนี้ผมก็บอกว่าผมเห็นฟันหัก
แต่ว่าคราบเลือดลูกน้องเราไม่มีใครเห็นสักคนเลยเพราะเอาเรือไปเขาน่าเอาเรือออกไปแล้ว
ถูกต้องครับถ้ามันกลางคืนอ่ะใครจะเข้าไปดูว่าเอ้ยตกลงน้องฆาตกรรมหรือว่าอุบัติเหตุตอนนั้นไม่มีใครคิดว่าเป็นฆาตกรรมหรอก มันก็คืออุบัติเหตุเพราะเขาแจ้งมาว่าตกท้ายเรือ
ครับ
ก็แค่นั้นเองมันก็จบเขาถึงรีบเอาเรือไป